อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และชาวเฟซและแฟนเพจของลุงเอ๋ ทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ลุงเอ๋ก็เตรียม จัดของเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางออกทัวริงกันเป็นรูปเป็นร่างกันครั้งแรกนะครับ เอ่อเมื่อที่ผ่านมานะครับ เรา ถ้าใครติดตามลุงเอ๋ใน Facebook นะครับ ใน YouTube ลุงเอ๋ก็จะใช้รถใหญ่รถเก๋งรถปิกอัพไปเที่ยวกัน มาเกือบค่อนชีวิตแล้วนะครับ ก็ มาหลงไหลและมารักไอ้เจ้าสองล้อคันนี้นะครับ เที่ยว ก็ ไม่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 กี่เดือนที่ผ่านมา ก็มันมีเหตุนะครับมันมีเหตุมีผลก็คือ ลุงเอ๋ขับรถเก๋งนะครับขับรถส่วนตัวไปเที่ยวกัน แล้วจุดนะครับจุดที่รถเก๋ง รถปิกอัพไม่สามารถขึ้นไปเที่ยวได้ ลุงเอ๋ก็เลยไปนั่งทานข้าวแล้วก็พวกมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นไปเที่ยวกัน อ่าลุงเอ๋ก็มองก็ถามเด็กๆว่าเอ้ย ขึ้นไปกันได้เหรอบอกว่ารถใหญ่ขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นได้แต่รถรถรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์อ่า อ่าบอกลุงอยากเที่ยวทำไงดีก็เลยซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กๆนะครับซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเด็กๆขึ้นไปเที่ยวกันเฮ้ยสนุกเฮ้ย มันเฮ้ยเข้าท่าดีว่ะ อ่านะครับรู้สึกเอ้ยโอเคหลังจากนั้นกลับมาปั๊บลุงเอ๋ก็ไป modify อีแดงนะครับเวฟร้อยคันเก่าๆของลุงเอ๋นะครับใส่ชิวใส่ไฟติด ที่จับโทรศัพท์มือถือแล้วก็ใส่กรงใส่กล่องก็ลองไปเที่ยวดูนะครับไปแถวคอนบุรีนะครับไปแถว โคราชนะครับล่าสุดลุงเอ๋ก็ไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหมู่บ้านช้างนะครับไปหลายที่เลยไปเที่ยวปราสาทต่างๆนะครับ ไปเที่ยวปราสาทต่างๆนะครับหลายปราสาทเลยนะครับที่ที่ถ้าเกิดเพื่อนๆลุงเอ๋ได้ถ้าถ้าติดตามจะรู้นะครับ ลุงเอ๋ได้ลงใน YouTube ไว้นะครับลุงเอ๋ป้าปุ้ยพาเที่ยวนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ใน Facebook ของลุงเอ๋นะครับ พอได้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวรู้สึกว่า เงินเหลือเยอะหนึ่งค่าน้ำมันนะครับค่าน้ำมันลุงเอ๋นี่หายไปประมาณครึ่งต่อครึ่งจากที่เคยเติมรถรถใหญ่รถเก๋งนะครับ พันหนึ่งพันกว่าบาทเกือบสองพันบางที ค่าน้ำมันเหลือสามร้อย เหลือสี่ร้อยนะครับค่าที่พักก็ชิวๆอยู่แล้วไม่ซีเรียสครับต่างจังหวัดก็ประมาณ สี่ห้าร้อย บาทตามรีสอร์ททั่วไปกินลุงเอ๋ก็กินง่ายๆก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงข้างทางนะครับไม่อะไรขึ้นมา รู้สึกว่าหลงไหลในการใช้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ชมบรรยากาศอยากจะจอดตรงนั้นก็จอดหาที่จอดรถได้ง่ายมากเลยนะครับก็เลยรู้สึกเอ้ย ยังไงดีวะ เราอายุขนาดนี้แล้วนะครับลุงเอ๋ก็ห้าสิบกว่าแล้วนะครับก็อายุขนาดนี้แล้วก็อยากจะเที่ยวประมาณนี้บ้างก็เลยตัดสินใจกับป้าปุ้ยนะครับก็เราก็ออกเจ้านี่นะครับ All New นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัวใหม่ออกมาแล้วก็มาตกแต่งนะครับใส่คิวใส่กล่องใส่ไฟสปอตไลท์ตกแต่งนู่นนี่นั่นการตกแต่งลุงเอ๋ก็ดูใน YouTube นะครับแล้วก็สอบถามเพื่อนๆมาว่าตกแต่งรถแนว touring เขาทำมันยังไง ก็ตกแต่งมาได้ประมาณนี้นะครับพอตกแต่งมาแล้วปั๊บก็ออกเที่ยวกัน ก่อนที่ลุงเอ๋จะไปอุดรเนี่ยทริปเนี้ยลุงเอ๋ก็ลองไปมาแล้วครับไปโคราช ไปมาสองสามรอบแล้วก็ลองไปเที่ยวอย่าง พี่ไม้นะครับ ไปพี่ไม้ไปปราสาทหินพี่ไม้ไป อะไรหลายๆที่นะครับแต่ลุงเอ๋ไม่ได้ลงนะครับไป กังหันลมที่เขายายเที่ยงมาลุงเอ๋ก็ไปมานะครับแต่ไม่ได้ลงนะครับก็ลองไปลองเทสมาก็รู้สึกว่าโอเค อายุอย่างผมเนี่ยห้าสิบกว่าเนี่ยยังขี่มอเตอร์ไซค์ได้ นะครับและเป็นมอเตอร์ไซค์เล็กๆนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ความเร็วก็อยู่ประมาณเก้าสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งประมาณนี้นะครับเราก็ขับขี่กันแบบปลอดภัยนะครับ ก็เลยคิดว่าเออ บั้นปลายชีวิตเรานะครับก็เลยแบบนี้ดีกว่าสนุกดีนะครับประหยัดตังค์ด้วยเราหาเวลาว่างนะครับหาเวลาว่างนะครับไปเที่ยวนะครับ เราไม่ใช่เอาเวลางานไปเที่ยวนะครับเราหาเวลาว่างไปเที่ยวกันนะครับเพราะว่าอายุเราก็ปูนนี้แล้วไม่รู้ว่า เราจะมีอายุอีกเท่าไหร่เกิดเราเจ็บป่วยขึ้นมาไม่รู้เราจะได้เที่ยวไหม วันนึงวันใดวันหนึ่งเรานอนติดเตียงขึ้นมานะครับเราก็จะเสียดายลุงเอที่ทำ YouTube ไว้เพื่ออะไรเพื่อจะได้ลงช่องแล้วอ่าลุงเอก็มี มีอ่าเขาเรียกไอดอลนะครับ ในในในใจนะครับก็คือเสกนะครับ นะครับ หม่อมถนัดแดกนั่นเองนะครับเป็นไอดอลของลุงเอคือเห็นไหมครับเขาใช้ความสุขมากๆเลยกับการเที่ยวในการกินการใช้ชีวิตแบบ แบบไลฟ์สไตล์ของเขานะครับเออแถมเขายังมีรายได้จาก YouTube อีกนะครับแต่ลุงเอก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับเราก็เอาเท่าที่เราไหวตามกำลังของเรานะครับก็ก็ประมาณนี้นะครับยังเที่ยวไหวยังไปได้แล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเราก็เที่ยวในสไตล์ของเรานะครับเที่ยวป่าเที่ยวเขาลุงเอชอบนะครับชอบปีนเขาชอบไหว้พระทำบุญไปตามวัดต่างๆนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย ลุงเอก็ไปมาหมดแทบจะหมดแล้วนะครับในสมัยที่ยังหนุ่มๆอยู่ตอนนี้ลุงเอก็มาอยู่ทางภาคอีสานนะครับมาอยู่ทางนี้มาได้แฟนทางนี้ก็เลยคิดว่าตอนนี้ก็จะเริ่มทัวร์ภาคอีสานนะครับเนี่ยจังหวัดต่างๆคือจะเก็บเก็บรายละเอียดที่ตรงไหนที่เรายังไม่เคยไปหรือไปมาแล้วก็อาจจะไปซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์แล้วก็ มีอะไรก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็แนะนำชี้แจงหรืออยากจะมีอะไรแนะนำลุงเอ๋ก็ได้นะครับหรือใครอยากจะไปเที่ยวด้วยกันนะครับก็ฝากเบอร์โทรโทรติดต่อหรืออะไรก็ได้ครับแล้วก็นัดแนะเที่ยวกันเป็นกลุ่มเพราะตอนนี้ลุงเอ๋ไปเดี่ยวไปคันเดียวไปกับแฟนนะครับไปกับป้าปุ้ยไปกันสองคนนะครับยังหากวนหาพวกไม่ได้นะครับลุงเอ๋ก็จะไป ไม่ไม่ไปบ่อยนะครับเราไม่ไปบ่อยเพราะลุงเอ๋ยังเพราะแฟนลุงเอ๋ยังทำงานเป็นราชการอยู่นะครับเราก็จะไปเสาร์อาทิตย์บางทีลุงเอ๋ก็ต้องเปิดร้านทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็บางทีก็ สองสามเดือนครั้งไปเที่ยวกันนะครับ ก็ จะมาชี้แจงให้กับเพื่อนๆให้รับฟังประมาณนี้นะครับ ว่าลุงเอ๋เป็นใครอะไรยังไงนะฮะอ่าเดี๋ยวลุงเอ๋ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ลุงเอ๋ก็จะออกเดินทางนะครับ ยังไงยังไงก็เดี๋ยวลุงเอ๋จะเอาภาพสวยๆนะครับ ลุงเอ๋จะไปก็มีคำชะโนดมีวัดภูก้อน มีอ่าหนองอะไรทุ่งบัวแดงอะไรเนี่ยอำเภอกุมภาวาปีแล้วก็ในในลิสต์อีกหลายหลาย หลายที่เลยนะครับอ่าก็ประมาณ ดูแล้วประมาณสี่คืน อ่าสี่ห้าคืน ห้าคืนสี่วันครับที่เราไปลุงเอ๋ก็จะกลับประมาณ วันอังคารนะครับวันนี้ ก็เป็นวันพฤหัส นะครับ อ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้ลุงเอ๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ